สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องแฟนเพจคูโบต้าจักรเกษตรยนต์ทาง Facebook และช่องทาง YouTube นะครับมื้อนี้ก็พบกับเซียวออีกเช่นเคยนะครับมื้อนี้จะพาพ่อแม่พี่น้องมาชมแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น B Series นะครับขนาด ยี่สิบเจ็ด แรงม้าและ ยี่สิบเอ็ด แรงม้านะครับ เพราะว่าในช่วงของเดือนพฤศจิกายนชาวไร่อ้อยของเฮานะครับผมที่กำลังมองหาเครื่องทุ่นแรง นะครับผมไว้สางใบอ้อยไว้ดูแลบำรุงรักษาช่วงที่ตัดอ้อยแล้ว ใส่ปุ๋ยฆ่าหญ้าต่างๆนะครับรุ่น B Series นะครับถือว่าตอบโจทย์ ได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับเดี๋ยวมื้อนี้จะพา พ่อพี่น้องนะครับชมสเปคของรถและก็ราคานะครับอ่ะเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ นะครับในส่วนของแทรกเตอร์ขนาด ยี่สิบเอ็ด แรงม้านะครับมีชื่อว่า บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ เอส นะครับ ที่จอดอยู่ด้านซ้ายมือของผมนะครับปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่ง ซีซี รอบเครื่องยนต์อยู่ที่ สองพันหกร้อย รอบต่อนาที ในส่วนของแรงบิดนะครับอยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดสาม นิวตันเมตรนะครับผม เป็นเป็นรุ่นน้องมูเลยนะครับของ B นะครับ อ่า เบื้องของผู้โดยสารนะครับผมจะโอเค นะครับตัวนี้เป็นโค้งกันอ้อยนะครับผมที่เอาไว้เวลาเฮาจะเข้าไปดูแลบำรุงรักษาอ้อยถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับอ่าบ่จะเป็น บี ยี่สิบเอ็ด บี ยี่สิบสี่ บี ยี่สิบเจ็ด นะครับผมถังน้ำมันจะคือกันนะครับอยู่อยู่ที่ ยี่สิบสาม ลิตรนะครับอ่า ยี่สิบสาม ลิตรแทรกเตอร์รุ่น B จะเป็นระบบเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ Direct Injection นะครับสามสูบเก้าเกียร์เดินหน้าสามเกียร์ถอยหลัง นะครับคือกันระบบเกียร์เก้าเกียร์เดินหน้าสามเกียร์ถอยหลัง นะครับและรองรับน้ำมันไบโอดีเซล บี ยี่สิบ ได้ด้วยนะครับในส่วนของความกว้างของโตรถ รุ่น B นะครับจะมีอยู่สองรุ่นได้แก่ B รุ่นมาตรฐานหรือว่ารุ่นธรรมดาและอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นรุ่นพิเศษคือ B แบบเนโรนะครับคือล่องแคบ ในส่วนของ B รุ่นมาตรฐานนะครับความกว้างของล้อจะอยู่ที่หนึ่งเมตรกับอีก หนึ่งจุดห้า เซนนะครับส่วน B เนโรจะอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด เซนนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาชมด้านหลังนะครับของแทรกเตอร์ตัวนี้นะครับผมจะรองรับน้ำหนักอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบกิโลกรัม นะครับผมในส่วนของอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับตัวโรตารี่จะเป็นรหัส อาร์ เอ็กซ์ แปดศูนย์ เอ นะครับคือโรตารี่มีความกว้างอยู่ที่แปดสิบเซนนะครับ ต่ออุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับได้หลากหลายอ่าครบวงจรเลยนะครับเป็นโครงนิรภัยที่แข็งแกร่งนะครับป้องกันอ่า ป้องกัน safe เวลาพลิกคว่ำนี้โครงนิรภัยตัวนี้บ่มีบิดบ่มีเบี้ยวบ่มีงอ นะครับแข็งแรงทนทาน นะครับมาจากญี่ปุ่นแล้วก็ในส่วนของการรับประกันนะครับแทรกเตอร์รุ่น B จะเพิ่มระยะรับประกันนะครับในส่วนของเครื่องยนต์เพิ่มอีกเป็นสองปีหรือว่า หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมงนะครับและอีกรุ่นหนึ่งครับตัวนี้ถือว่าเป็นตัวท็อปเลยก็ว่าได้นะครับรุ่น บี สองเจ็ดสี่ศูนย์ เอส ขนาด ยี่สิบเจ็ด แรงม้า นะครับผมปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ด ซีซี นะครับและแรงบิดอยู่ที่ แปดสิบจุดเก้า นิวตันเมตร นะครับและรอบเครื่องยนต์อยู่ที่ สองพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับจะเหมือนกันทั้งสามรุ่นเลยรุ่น B ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับเพิ่มเข้ามา เพิ่มเข้ามาจากรุ่น บี สองหนึ่ง หรือว่า บี สองสี่ นะครับหนึ่งหลักที่เห็นเป็นจุดเด่นจะเป็น ตัวว่างเท้านะครับ อ่า ตัวนี้นะครับรุ่น บี สองสี่ กับ สองเจ็ด จะเป็นตัวรถขนาดเท่ากันแตกต่างกันที่แรงม้าแล้วก็ดาบ control นะครับรุ่นนี้นะครับความกว้างอยู่ที่หนึ่งเมตรกับอีก หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ระบบเกียร์นะครับเก้าเกียร์เดินหน้าสามเกียร์ถอยหลังเหมือนกันแต่ความแตกต่างที่พวงมาลัย รุ่น บี สองหนึ่ง นะครับจะเป็นพวงมาลัยแบบธรรมดา รุ่น บี สองสี่ กับ สองเจ็ด จะเป็นพวงมาลัยแบบ กึ่ง power ลูกค้าถามทำไมว่า รุ่น บี สองหนึ่ง คือบอเฮ็ด power มา เพราะว่ารุ่น บี สองหนึ่ง นี่เป็นแทรกเตอร์ที่แบบ ฐานล้อมันแคบนะครับถ้าเกิดว่าเฮ็ดพวงมาลัยอ่าเบามากจากน้อยอาจจะเกิดการพลิกคว่ำไวขึ้นนะครับผมในส่วนของราคา นะครับ ในส่วนของ บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ เอส นะครับผมราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นสามพัน บาทได้ตัวรถพร้อมโครงเป็นชุดนี้เลยนะครับถ้าบวกโรตารี่เข้าไปอีกแล้วราคาจะตกอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับถ้าเกิดว่าผ่อนผ่อนเป็นปีอ่ารายปีแบบบ่มีงวดย่อยในส่วนของลูกค้าที่บ่มีอ้อย นะครับอยากจะได้แทรกเตอร์ตัวนี้ไปใช้งานในส่วนโต นะครับจะแบบรายปีมีงวดย่อยจ่ายแค่เดือนเดียวนะครับในส่วนของงวดย่อยอ่างวดย่อยมันดีตรงไหนครับงวดย่อยมันดีที่ว่าดอกเบี้ยมันจะถือลงอีกห้าสิบสตางค์ นะครับผมงวดย่อยก็มาจากงวดใหญ่ที่เฮามาแบ่งจ่ายให้ลูกค้า นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคันมีไร่อ้อย นะครับสามสี่ไร่ก็ถือว่าเข้าเกณฑ์ แบบจ่ายรายปีแบบบ่มีงวดย่อยได้นะครับ และในส่วนของรุ่น บี สองเจ็ดสี่ศูนย์ เอส ขนาด ยี่สิบเจ็ด แรงม้าเป็นตัวท็อปนะครับราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทได้โตรถพร้อมกับโค้ง อ่าได้ชุดนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเพิ่มตัวโรตารี่เข้าไปอ่า ตัวโรตารี่เข้าไปนะครับอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท นะครับผมสามารถพอเลือกผ่อนได้ ถึง เจ็ด ปีนะครับลูกค้าเก่าเกรด A พัดลดสองบาทเกรด A ลดบาทห้าสิบเกรด B ลดหนึ่งบาท แล้วก็เกรด C อ่าลดห้าสิบตังค์ท่านใดที่สนใจก็สามารถมาติดต่อสอบถามราคากับทางเซลล์ฝ่ายขายอยู่ที่คูโบต้าจักรเกษตรยนต์บ้านวาทองตำบลหนองไม้ศูนย์อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูร้านของเฮานะผมจะอยู่ตั้งเยื้องๆกับปั๊มน้ำมันปตท.นะครับผม ฟรีดาวน์ บอกเกินแล้วว่าฟรีดาวน์ฟรีดาวน์ทุกรุ่น เบิ่งคลิปนี้จบแล้วนะผมก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าบ่อยากให้พลาดคลิปใหม่ๆต่างๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยเด้อครับผมสำหรับวันนี้ครับผมเซลว่าต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ